ถ้าผมพูดถึงยิมและเทรนเนอร์และถ้าคุณผู้ชมคิดถึงสิ่งนี้นั่นมันก็แปลว่าคุณยังไม่รู้จักเกมโปเกมอนยูไนท์ยังไงล่ะ โปเกมอนยูไนท์เกมแนววางแผนกลยุทธ์การต่อสู้ ในรูปแบบเป็นทีมเกมแรกของโปเกมอนและเป็นเกมแนว MOBA ที่เล่นง่ายมากๆ ใครๆก็สามารถก้าวขึ้นไปเป็นเซียนของเกมโปเกมอนยูไนท์ได้ เหมาะที่จะเล่นกับเพื่อนๆและครอบครัว เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีจัดทีมแข่งขันข้ามแพลตฟอร์มกับผู้เล่นทั่วทุกมุมโลก งานภาพของเกมโคตรเทพ ทั้งสวยทั้งน่ารักทำให้รู้สึกว่าคิโมจิมากๆ และที่สำคัญระบบเกมเร็ว จบภายใน 10 นาที เกมระดับโลกขนาดนี้โหลดเลยสิถ้าใจคุณอยากปะทะและก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ <coughs> เอาละครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะฮะ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดมากๆ ที่มีชื่อว่าเกม Pokemon Unite บอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว MOBA ใช่ไหม แต่ว่าการเล่นจะไม่เหมือนเกมแนว MOBA ทั่วไปนะ มันน่าสนใจมากๆ แล้วเดี๋ยวในวันนี้นะฮะผมจะมาสอนเล่นเบื้องต้นแล้วก็จะมาลงแรงค์ด้วย เรียกได้ว่าลงแรงค์ไปสอนเล่นไปเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนอื่นนะฮะถ้าใครยังไม่โหลดเกมนี้เนี่ยสามารถกดโหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเลย กดโหลดเกมไปแล้วก็ดูคลิปนี้ไป เมื่อดูคลิปนี้จบเนี่ยเกมก็จะพร้อมเล่นพอดี ว้าว นี่มัน IQ 200 ชัดๆ เอาละแล้วก็เหมือนเดิมฮะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย let's go คือเกมโปเกมอนยูไนท์เนี่ยนะครับ มีโปเกมอนให้คุณผู้ชมมาเลือกมากมายเลยเว้ย และแถมแต่ละตัวเนี่ยสายไม่เหมือนกันด้วยนะ บางตัวจะเป็นสายโจมตี สายป้องกัน สายตีใกล้ตีไกลอะไรแบบนี้ เลือกสายที่เราเนี่ยถนัดที่สุดได้เลย และแถมโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยมันยังมี skin ด้วยอย่างเท่และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนการแต่งตัว ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหมวก เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกง สามารถเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่คุณผู้ชมเนี่ยชอบได้เลย รวมถึงเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา ทรงผมสีอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะฮะ เอาละครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องก่อนที่เราจะเริ่มเกมแล้วนะ คุณผู้ชมเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีแค่ map เดียวใช่ไหม ซึ่งผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเดต map เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ตัวโปเกมอนใหม่ๆ เข้ามาในอนาคตอีกมากมาย เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเราก็จะมาลงแรงค์กันเลยดีกว่า ซึ่งแรงค์ของผมตอนนี้เนี่ยก็อยู่แรงค์เกรสคลาส3กับอีก1จุด ซึ่งบอกเลยนะว่าแรงค์ประมาณนี้เนี่ยก็เจอตึงมากๆ และทุกตาตึงเป๊ะเปลี้ยตัวตึงดึงขนกันเลยทีเดียว เอาล่ะเราจะกดเล่นกันไปเลย Ready go ซึ่งตัวที่เราจะเล่นนะครับก็จะเป็นเจ้ากบนินจาเกโคกะนั่นเองหรือว่าเจ้า Greninja ซึ่งไอเทมที่ผมเอามาเนี่ยนะคุณผู้ชมจะเป็น 3 ชิ้นนี้เลยฮะก็คือ Muscle Band Scope Lens แล้วก็ Focus Band ไอ้เจ้า3ไอเทมอันนี้เนี่ยเหมาะกับ Greninja มากๆเพราะมันจะทำ damage ได้เยอะจริงๆ แล้วก็เดี๋ยว skill เนี่ยผมจะเล่นเป็นสาย Water Shuriken นะหรือว่าพ่นดาวกระจายน้ำนั่นเองส่วน skill ที่2เนี่ยผมจะอัพเป็น Double Team เพราะว่าเวลาเราใช้ skill ที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำการแยกร่างเว้ยและร่างแยกของเราเนี่ยมันจะช่วยตีด้วยเอาละนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามาถึงเนี่ยมันจะบอกว่าเกมเนี่ยมี 10 นาทีแล้วก็เริ่มเลยนะและคือการแบ่งเลนของเกมนี้เนี่ยจะมีเลนบนเลนกลางแล้วก็เลนล่างเลนบนกับเลนล่างเนี่ยจะเป็นการไปยืนเลนธรรมดาแล้วก็ตี monster อะไรแบบนี้เลนกลางเนี่ยจะเป็นเลนของ jungle หรือว่าป่านะคุณผู้ชมคือเลนบนกับเลนล่างเนี่ยจะเจอคู่ต่อสู้ใช่ไหมแต่เลนกลางเราจะเจอกับ creep ป่าและคือเกมนี้เนี่ยมันไม่มี creep lane นะคุณผู้ชมเข้าใจคำว่า creep lane กับ creep ป่าใช่ไหม creep lane ก็คือ creep ที่มันเดินตามเลนอ่ะมันไม่มีนะเว้ยแล้วคุณผู้ชมดูนี่โอ้แล้ว first goal ทำคะแนนไปแล้วทีมเราทำคะแนนไปแล้ว16คะแนนสวยม มากๆคุณผู้ชมดูนี่เมื่อเราเลเวล5ปุ๊บร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยและถ้าเราเลเวล7ก็จะเปลี่ยนอีกร่างหนึ่งเอาละและคุณผู้ชมดูนี่อีกอย่างหนึ่งตรง creep เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมที่มันมีเลข3ตรงนี้เนี่ยคือคะแนนของ creep เมื่อเราตีได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะเมื่อเราตีเสร็จปุ๊บคะแนนผมกลายเป็น16แต้มคะแนนตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเลนบนเหมือนจะมีการบวกกันเอาละผมมาละสู้ฆ่ามันเจ้าตัวอ้วนเจ้าตัวพุงใหญ่โอเคตายไปหนึ่งแต่ว่าต้องถอยละผมว่าผมไม่ไหวขอถอยก่อนอุ้ยเจ้านกมานกนี่แรงมากคุณผู้ชมถอยก่อนนะครับอันนี้คือป้อมของเรานะที่ผมยืนอยู่เนี่ยถ้าเรายืนอยู่ในป้อมเนี่ยเราจะ recovery เลือดแล้วก็ได้เกราะเพิ่มมาด้วยแล้วก็หลังป้อมเราจะมีเลือดให้เก็บแบบนี้เห็นไหมเก็บปุ๊บเลือดเด้งรู้สึกว่าเราต้องฟาร์มเลนไปก่อนนะสบายๆถ้าเราฟาร์มเลนเห็นไหมคุณผู้ชมคือเกมนี้เนี่ยมันจะมีแต่ creep ป่านะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแต้มตรงนี้ที่ผมมีอยู่21แต้มมันจะเป็นแต้มที่จะช่วยให้เรานั้นชนะในเกมนี้นั่นเองเกมนี้เนี่ยไม่ต้องห่วง kill กันนะเพราะว่า kill เนี่ยเราไม่ได้แต้มนะคุณผู้ชมเราจะต้องทำแต้มโดยการที่เราต้องเดินเข้าไปที่ป้อมเขาอย่างเดียวนี่ป้อมของเขาอุ้ยโดนผมโดนเดี๋ยวผมถอยก่อนโอเคนกใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนี่ผมมันกบนินจานะโอ้แต่ว่าเพื่อนเราเข้าสวยว่ะจังหวะนี้น่าจะได้1ตัวสวยได้มา1โอ้แล้วก็ตายครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนเราเก็บได้3เลยอุ้ยเราได้ kill ไป2ครับคือเกมนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือทีมเวิร์กนะฮะถ้าทีมเวิร์กดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนเอาละตอนนี้ผมยังทำแต้มไม่ได้เลยสักแต้มเดี๋ยวผมจะทำการดันเลนบนเพื่อที่เราจะทำแต้มแต่ว่า7นาทีเลนล่างจะมี monster ตัวใหญ่เกิดซึ่งทีมเราเนี่ยควรจะไปออกันที่เลนล่างนะตอน7นาทีเพราะว่า monster ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เกาะและได้ XP เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยโอเคตอนนี้ผมกำลังจะรวมไปเลนล่างแต่ตอนนี้เหมือนจะรู้แล้วว่าเราต้องทำการ fight ที่เลนล่างแล้วเพื่อนได้ไป1สวยผมเข้ามาซ้อนปาดาวกระจายจุ๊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 แล้วก็เก็บไปหนึ่งครับสวยงามนี่คุณผู้ชมคือหน้าตาของเจ้าตัวนี้คือเราต้องเอามันนะก็คือเจ้าเต่าตัวนี้โอเคครับตายแล้วเมื่อตายปุ๊บนี่เห็นไหมแล้วว่าเราได้เกาะปุ๊บได้เวลอะไรเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมเราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ในการสู้นะเอาล่ะแล้วเราก็ฆ่าเขาไปเลยแล้วกันโอเคนี่คือการทำคะแนนคือการ slam dunk dunk ลงไปเลยเอาแล้วป้อมแตกก่อน dunk ไม่ทันคุณผู้ชมโอ้โหเพื่อนมาแย่งเราเมื่อตะกี้แต่ว่าทีมเราเถื่อนมากจังหวะนี้เราได้ ultimate มาแล้วจะทำการ dunk ต่อที่ป้อมที่2โอ้มันลึกกึกกีมันลึกกึกกึยแล้วก็ dunk ทำคะแนนครับนี่แหละคุณผู้ชมนี่คือการทำคะแนนที่ถูกต้องแล้วก็ ulti เข้าไปครับจังหวะนี้ชูริเคนน้ำโอ้โหสวยงามมากๆได้ไป2 kill ไล่ตีต่อ1ที2ที3ทีโอ้แล้วยืนไขในวงยืนไขในวงแล้วก็แตก <laughs> ได้ไป3 kill คุณผู้ชมแล้วก็ตายแล้วเมื่อตะกี้โคตรจะมันภาพสวยมากๆเลยนะเกมนี้เห็นไหมครับว่ามันจะเน้นกันที่การทำคะแนนแล้วก็จะมีการ kill กันบ้างอะไรแบบนี้แต่หลักๆนี่คือเราต้องทำคะแนนนะตอนนี้แต้มผมมี0แล้วใช่ไหมผมจะต้องทำการไปฟาร์มนะถ้าผมไม่ฟาร์มเนี่ยผมก็จะไม่มีแต้มไปทำคะแนนโอ้แต่เพื่อนเราโหดมากเลยฆ่ายับเลยคุณผู้ชมเอาล่ะผมจะเป็นเนียน stealth ทำแต้มนี่ครับมาแล้วครับ20แต้มโอ้มันลึกกึกกึ๋ยสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็ dunk ลงไป20แต้มทำสกอร์สวยนี่แหละครับเขาเรียกว่าสายเนียนแล้วก็ถอยคุณผู้ชมคืออย่าไปยืนนานนะไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะฮะ อุ้ยแล้วผมโดนนกไอ้เจ้านกตัวนี้มันร้ายกาจ มากๆและอีกนิดเดียวนกตายสวยโอ้โหคิดจะมาเอาผมอย่างนั้นเหรอโอเคครับแล้วตอนนี้เหลือ7วิ7วิที่เลนล่างเฮ้ยเดี๋ยวถอยโอ้โหสวยเกือบจะตายแล้วเกมเมื่อกี้โอเครู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องกันบนนะเพราะว่าเขามาบนเยอะมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่ามีการ fight กันที่เลนนี้มาปาดาวกระจายแล้วแล้วก็ ulti กระสุนดาวกระจายน้ำเก็บไปอีกหนึ่งสวยครับคุณผู้ชมโอ้โหทีมเรานี่เป็นงานมากๆจังหวะนี้เราจะ dunk แบบเนียนๆนะโอ้มันก็กรี dunk ไปอีก15แต้ม ทำสกอร์และเหมือนว่าเลนล่างตอนนี้เนี่ยเจ้าเต่าเกิดแล้วเราจะต้องทำการไปเอาเต่าก่อนนะเพราะว่าเราจะได้เปรียบทางเลเวลแล้วก็เกราะด้วยมานะจ้ามาเอาเต่านะจ้าโอเคครับทำการตีเต่าชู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 ดูตีขี้อย่างแรงเลยคุณผู้ชมตัวเราโอเคครับสวยได้เต่ามาแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมได้โล่ปุ๊บได้เวลด้วยคือตอนนี้เนี่ยแต้มผมมี0เลยเว้ยแต่ว่าตัวนี้มีแต้ม40โอเคครับโอ้โหแล้วเพื่อนเราเก็บไป2 kill เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อเขาตายเนี่ยจะมีแต้มตกนะเราก็เดินไปเก็บได้นี่ครับได้แต้มมาฟรีๆเห็นไหม16แต้มแล้วไม่ต้องทำอะไรเอ้ยเลนล่างมาแล้วขอ kill ด้วยคนโอ้โหเพื่อนเราโหดมากเลยคุณผู้ชมโอเคครับตอนนี้ขอฟาร์มไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว2นาทีเนี่ยจะมี Thunder เกิดอยู่ที่เลนกลางตรงกลางเลยคุณผู้ชมโอ้เพื่อนเรา dunk ทำแต้มแล้วขอ dunk ด้วยคนโอ้มันเลยก็กรีท่า dunk แต่ละตัวนี่ไม่เหมือนกันด้วยนะตัวนี้มันจะเหมือนสวดมนต์ อุ้ยโอ้โหมีการ fight กันแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมันโดดเข้ามายืนผมยืนยิงโอ้ยืนตีโอ้โหโดนดูดเข้าไปพุ่งออกมาไม่ได้ โอ้ย โอ้โหโดน stun CC เห็นไหมคุณผู้ชมคือต่อให้เราเนี่ยกดเขายับขนาดไหนเนี่ยเขาก็สามารถสู้เราได้เว้ยถ้าแบบจังหวะเราเข้าไม่ดีทั้งจังหวะ team fight เขาเข้าดีกว่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเขาทำดีมากเลยนะทีมนู้นโอ้โหแล้วเหมือนเขาจะมา dunk ทีมเราแล้วเขาจะมาทำแต้มที่เลนบนเราจะต้องไปกันบนนะคุณผู้ชมคือถ้าไม่มีคนกันบนเนี่ยเขาจะได้แต้มมาเยอะมากและตอนนี้ครับผมมีแท่นกระโดดตรงนี้ผมสามารถกระโดดไปเลนบนได้เลยโดดเข้าไปดึงมาแล้วเลนบนอย่าให้เขาทำแต้ม ultimate กระสุนกงจักรน้ำเข้าไปสวยได้หนึ่งอุ้ยยังไม่ตายโอ้โหคุณผู้ชมมันแรงแล้วโดนอะไรวะเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เหมือนจะเริ่มตึงแล้วนะคุณผู้ชมแล้วคือเลนกลางตอนนี้ Thunder จะเกิดแล้วเราต้องไปเอา Thunder ให้ได้นะถ้าเราเอา Thunder ได้เนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยทำคะแนนได้รวดเร็วมากๆโอเคครับมาแล้วผมจะมาหา Thunder ก่อนเลยคุณผู้ชมและตอนนี้คือเหลือ2นาทีสุดท้ายใช่ไหมแต้มทุกคนที่ทำได้จะได้คูณ2ด้วยฮะถ้าสมมุติเรามี50แต้มแล้วเราไป dunk เนี่ยจะได้100แต้มเลยเว้ยเอาล่ะแล้วจังหวะนี้เพื่อเราเปิดสวยแล้วเราต่อ Thunder ทีมเขาตาย4เราต่อ Thunder ครับตอนนี้ทีมเขาไม่สามารถมาป้องกันเราได้แล้วนะเราตี Thunder ปุ๊บเราได้แต้มตอนนี้แต้มผมมี50คุณผู้ชมเห็นปะแล้วคือเนี่ยเราจะสามารถทำคะแนนได้เลยนะโดยที่ไม่ต้อง cooldown ไม่ต้องรออะไรเราสามารถ dunk ได้ฟรีๆเลยเว้ยแค่เราเข้าไปในโซนนั้นให้ได้เพราะว่าเรามี buff Thunder อยู่เข้าไปแล้วก็ dunk ปึ๊บอีก100แต้มเห็นไหมคุณผู้ชมได้แต้มคูณ2สวยจะจัดแล้วก็ตายก็ไม่เป็นไรโอเคครับตายไปเลยคือเราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้วนะก็คือการ dunk ทำคะแนนนั่นแหละคือต่อให้เขาเนี่ยจะฆ่าเราได้เป็น100ตัวเป็นหมื่นตัวเป็นพันตัวเนี่ยเขาก็ไม่ชนะเรานะเพราะว่าเราเนี่ยได้ dunk ได้ทำแต้มซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าการป้องกันก็น่าจะเพียงพอแล้วให้เราชนะโอเคครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราจะต้องไปกันล่างเพราะเขาดันล่างมาอย่าให้เขา dunk อย่าให้เขา dunk หยุดการ dunk โอ้โหหยุดไม่ทันครับเขาได้ไป72แต้มโอ้โหเรายืนตีโอ้แล้วไม่ได้ skill ไอ้ตัวนกมันแรงมากคือตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องบุกเลยเว้ยคุณผู้ชมเราแค่กันก็พอเพราะป้อมเราเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ3ป้อมเขาเหลือแค่ป้อมในป้อมเดียวเห็นไหมโอ้โหแล้วดูเลนล่างครับบวกกันเจ้าตัวนี้กลางโล่วิ่งไล่เลย โอ้โหบวกกันนัวจัดโอ้โหสู้ไม่ได้เฮ้ยเอาว่ะเขาทีมเขาทำแต้มเน้นๆคืนมาบ้างสวยแล้วโอ้โหแล้วดูเขา dunk มาคุณผู้ชมรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาแล้วแล้วตอนนี้เวลาเหลือ9 8 7 6 5แล้วผมจะเกิดโอ้แล้วเขาจะมา dunk เขาจะมา dunk ulti เข้าไปอึบหยุดการ dunk เอาละครับแล้วก็เวลาหมดมาวัดคะแนนกันโอ้โหแล้วดูคะแนนโคตรสูสีโอ้554กับ495โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าเขาได้ dunk อีกสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วได้คะแนนคูณ2เนี่ยเราแพ้เลยเว้ยคุณผู้ชมนี่ครับนี่ก็คือสรุปคะแนนผมได้ทำไป190แต่ไม่ได้ MVP โอ้แล้วดูทีมเขาแต่ละคนทำคะแนน100 100 100เกือบ100เกือบ100กันทุกคนเลยของเราเนี่ยมี30อยู่คนหนึ่งนั่นก็คือเจโช <laughs> พี่ของผมนั่นเองเย่ได้แรงแล้วโอ้โหบอกเลยแรงนี่เล่นกันโคตรเดือดทีมเขาก็เกือบจะพลิกกลับมาชนะได้เหมือนกันนะเป็นยังไงคุณผู้ชม บอกเลยว่ามันมากๆสนุกมากๆเลยนะสำหรับเกม Pokemon Unite เนี่ยเพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่าเราต้องเน้นทีมเวิร์กมากๆไม่ได้มี creep เลนเดินโง่ๆเหมือน MOBA เกมอื่นมันมีแต่ creep ที่แบบว่าเราต้องไปยืนตีมันเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มคะแนนแล้วก็ฟาร์มเลเวลเอาละครับแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นเกม Pokemon Unite ก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยกดลิงก์ผมแล้วก็โหลดได้เลยแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกับช่องผมด้วยส่วนคลิปนี้เทรนเนอร์โปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนละแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ